อู้โตอยู่นั่นน่ะ อุ้ยมีอีกเหมือนกัน เห็นตัวแล้วครับ อุ้ย นู่นน่ะ น้ำแทบพ้นรอบครับ อุ้ยแต่มีปลาเห็นแล้วไกลๆอ่ะให้เขาไป ไปแล้วครับ คำโตๆนะนายช่างนะอ้าวต้นเอาเลย ลองครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะมากันอีกแล้วนะครับกับหมายนี้นี่ ก็คลิปก่อน น้ำเริ่มลดครับฝนหยุดตกแต่ว่าก็ยังพอมีน้ำเอ่อๆอยู่บ้างนะครับ แต่มาคลิปนี้นี่ น้ำแห้งลงไปหมดเลยทุกคนต้องรีบมาดูรอบครับเพราะว่า บางจุดเดี๋ยวรอบจะพ้นน้ำถ้าปลาเข้าจะตายนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันเหมือนเดิมเนาะ โดนไม่โดนครับผม พอดีช่วงนี้น้ำทะเลลงด้วยครับ จาก ประตูน้ำจากฝายน่ะน้ำก็เลยแห้งลงไปหมดเลยครับนี่ คลิปก่อนๆจากที่เราเดิน จุดนี้ครับแล้วมันเป็นทุ่งน้ำท่วมเนี่ย มาวันนี้เดิน บนบกสบายแล้วครับ <laughs> เนี่ยดู มันเป็น เนินที่สำหรับเป็นร่องทางเดินนะครับเนี่ย จากน้ำเยอะๆเหลือเท่านี้เลย มาดูลูกนี้นะ ลูกนี้คลิปก่อนถูกน้ำท่วมนะครับแต่ว่า อย่างหมานเลยอะ คลิปนี้พอมีตัวเปล่า ขอได้ไหมครับ อุ้ยมีอยู่นู่นนู่นนู่น อุ้ย ปลาดุกใหญ่ครับแล้วปลากระสง อุ้ยโตอยู่นั่นน่ะ อ่ะเดี๋ยวรอบหนักนะครับ อุ้ยโดนโดนโดน อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยว นี่ มาครับดูชัดๆกัน โอ้โหกระสงใหญ่มากครับผมเนี่ย ดูนะครับชัดๆนี่กระสงใหญ่ตวงปลาดุกใหญ่ตวงแล้วก็มีปลาบู่ตวงครับ อ่ะลูกนี้ พอมีครับเนี่ย ต่อไปมาดูลูกนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับน้ำกำลังไหลลงเชี่ยวเลย ถ้าอีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆไม่มาดูเนี่ย ตรงนี้จะ เหลือแต่ร่องรางครับจะไม่มีน้ำเลยรอบจะพ้นน้ำครับ จังหวะต้องจับจังหวะมากู้ให้ดีนะทุกคน ตรงนี้ยังพอมี แต่ว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับ พอมีไหมลูกนี้ อุ้ยมีอีกเหมือนกัน เห็นตัวแล้วครับ อุ้ย นู่นน่ะ อุ้ยลูกนี้โดนอีกเท่าไหร่ ปลาดุกใหญ่แล้วครับปลาสลิดใหญ่ แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนนะทุกคน ได้ลูกละ3ตัวนะ ปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ หายากนะมันทางเดชครับ สลิดก็ใหญ่นี่ตัวนี้ดุกอุยครับทุกคน ดุกอุยหรือดุกนาแท้ๆนี่กะโหลกจะป้านกลมครับ ตัวแรกที่ได้นะดุกด้านนะกะโหลกหยักแหลมตัวนี้ของดีครับดุกอุย อ่ะไปดูลูกสุดท้ายกันครับผม อุ้ยลูกนี้ น้ำแทบพ้นรอบครับ อุ้ยแต่มีปลาเห็นแล้วไกลๆอุ้ย โอ้ดู <laughs> น้ำเหลือแปะแปะรอบ มีปลาด้วยทุกคน นู่น นี่ แม่รออีกนิดเดียว พ้นรอบแน่ครับน้ำนี่ดู โอ้ยปลาช่อนใหญ่ด้วย อุ้ย ดู อุบเฉยเลยนี่ โอ้ยสายโลครับแบบนี้ เห็นไหม แม่ เนี่ย ทำไมอะหมดแรงเหรอ โอ้ยแต่ว่ามีรอยกระโหลกมีรอยครับนะ โดนอะไรกัดป่ะโอ้แต่ตัวใหญ่มาก นี่อ่ะดูชัดๆครับ นี่มีรอยโดนกัดที่กระโหลกนี่ แล้วก็ได้เต่าน้อยตัวหนึ่งทุกคน รอบของเรา3ลูกตรง หมายนี้ก็ยังพอได้กินอยู่เรื่อยๆนะ อุ้ย นี่ลองวางนี้หน่อย อู้ไซโลไซโลเนี่ย อ้วนด้วยนะทุกคนนะด้วย รอยอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็มีที่กระโหลกเนี่ย แม่ เนี่ยเห็นไหม เกล็ดถลอกออกไปเนี่ยครับ แต่ตัวอ้วนตุ๊บเลยนี่ เนี่ยเราดูตรงท้องก็มีรอย เนี่ย เนี่ยดูโดนมีรอย รอบท้องเลย อ่ะแต่ก็ยังพอเอาได้ครับนี่ ใจไซโลเลยโอ้ ตัวนี้ตัวเดียวนี่พอมือเลยครับ อ่ะแล้วเต่าแม็กเต่า <laughs> มีเต่าตัว เดี๋ยวเต่าแล้วปล่อยมันไปครับ เต่าเราได้เราปล่อยตลอดนะทุกคนเรา ไม่เอาครับ จับท่าไหนนี่ เต่าแบบนี้เขาจะเป็นเต่าน้ำนะครับ มันตรงร่องเล็บร่องเท้ามันจะมีพังผืดไว้ว่ายน้ำได้ ใหญ่ๆนี่ 4-5 โลก็มีนะหมายเนี่ยเคยได้อยู่ครับ อ่ะให้เขาไป ไปแล้วครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสรุปปลากันครับ ก็มาสรุปปลากันนะครับ หลายๆคนเดี๋ยวอาจจะมีใครถามมาใส่ขวดไว้ทำไม ใส่ขวดไว้เผื่อเรากู้รอบแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเนี่ยเราเอาก็ไปลอยแช่ใน ข้างคลองลำคลองได้ครับทำให้ถุงอวนมันไม่จมอ่ะปลาจะได้หายใจได้ แค่นี้แหละครับเหตุผล <laughs> อ่ะ นี่ แม่ ตัวไม่เล็กครับ เจอกระสงกับช่อนไป2ตัวเนี่ย จบแล้วครับทุกคน แม่กระสงก็ ทางใต้เรียกปลาช่อนชัยนะ ทางพี่ๆนะทางอีสานน่าจะเรียกว่าปลาอีจนเนาะที่ไหนเรียกว่าอะไรก็ แปลกๆชื่อแปลกๆก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับทางตลาดเรียกว่าปลากระสง แล้วตัวนี้ครับโอ้ยไซโลแน่นอนเนี่ยตัวนี้นี่แต่ว่ามันอ่อนแรงจนนะครับเป็นแผลเยอะเลย แต่เป็นแผลใหม่ๆครับเหมือนรอยโดนกัดเนี่ย มันรอยโดนกัดรอยอะไรครับ ก็ได้ปลาดุกอีก2ตัว นี่ดุกอุยกระโหลกป้านกลมครับดุกด้านเนี่ยหยักแหลมเปียบมานี่แล้วก็มีปลาสลิดใหญ่เนาะแล้วก็มีปลาบูกับปลา เนื้ออ่อนเผื่อไว้ทำเหยื่อได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเอาปลาช่อนเนาะไปทำเมนูกันก่อนเพราะว่า เขาอ่อนแรงเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวจะแบ่งเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม เมนูพื้นบ้านของเราวันนี้นำเสนอ ปลาช่อนใหญ่ที่เราได้กันมานะครับเอามาทำปลาช่อนทอดแล้วก็ ทำเป็นน้ำลาบราดนะครับผม ลาบปลาช่อนใหญ่ทอดครับผม วันนี้ไม่ได้เสนอวิธีทำนะครับ ทำแบบ ถ่ายตอนเสร็จเลยเนาะนี่มาลองชิมกันครับผม เอา พ่อครัวที่ทำของเราวันนี้ก็คือ ช่างแอลนะครับนี่ลาบปลาช่อนฝีมือช่างแอลครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนี่ ต้นนะครับเพื่อนช่างณเดชน์สมัยเรียนนี่วันนี้มากินข้าวที่บ้านด้วยวันนี้เรามีงานเลี้ยงเล็กๆกันครับ คำโตๆเนาะในช่างนะเอาต้นเอาเลย ลองครับ ตัวใหญ่ๆครับ ทำน้ำลาบแซ่บๆใช้ได้ไหม อร่อยนะ ช่างแอลเป็นไง
ฝีมือตัวเองอร่อยทุกวัน
ฝีมือตัวเองอร่อยนะ
กรอบกรอบ
<laughs> ก็ใครอยากเห็นช่างแอลนะมีคนถามหานะครับช่างแอลหายไปไหนเนี่ยพ่อครัวของเรามาแล้วนะวันนี้มีโอกาส ได้มากินข้าวหน้าบ้านเพื่อนเนาะหน้าบ้านช่างแอลครับมาทำครัวเล็กๆกันอยู่นี่ก็ เดี๋ยว ปิดคลิปกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันดีกว่าแล้วแถวเนาะ
ครับ
อ่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเนาะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่เมื่อไหร่
ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้จะว่างวันไหน
<laughs> เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ครับ
ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ โอเคลาพร้อมกันสวัสดีครับ สวัสดีครับ bye bye ด้วย bye bye นี่